ก็หมาแก่เหมือนเดิม ถกชยันโต เยอะพอสมควร ก็เข้าใจก็เข้าใจก็ไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะทำอย่างไร
ค่ะ
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ฟังนักวิชาการไปแล้ว เรามาฟังมุมมองของนักการเมืองกันบ้างนะคะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทย เขาบอกเขาเป็น CEO ของพรรคลุงกำนัน
คนแรกของการเมืองประเทศไทย
ประเทศไทยของการเมืองบ้านเรา
เป็นครั้งแรกของการเมืองประเทศไทยที่พรรคการเมืองมีตำแหน่ง
ที่มี CEO
CEO เรียกว่าประธานเจ้าที่บริหาร
ใช่ เพราะปกติแล้วเนี่ยจะใช้ในพวกบริษัทเอกชนบริษัทใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ยิน CEO CEO นี่เป็น CEO พรรคการเมือง
อ่ะแล้วหัวหน้าพรรคอ่ะ
ใครใหญ่กว่ากันนะ
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ต่อไปที่คุณหมอวรงค์นะคะ
อ่ะต่อสายไปที่ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ
ค่ะ
คุณหมอวรงค์ จุดยืนชัดเจน เป็นนักเลือกตั้งอาชีพเป็นนักการเมือง
นักการเมือง
เป็น CEO ของบริษัท
ไม่ใช่บริษัทพรรค
ของพรรคลุงกำนัน
รปชรปช
ขณะเดียวกัน
อ่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไปที่คุณหมอวรงค์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอวรงค์คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับท่านผู้ชมครับ
ครับคุณหมออ่านเกม เลเซอร์แฮชแท็กตามหาความจริงของคณะก้าวหน้าอย่างไรครับอ่านเกมอย่างไรครับ
คือถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยเราสังเกตดูย้อนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามีกระแสปลุกปั่น
ครับ
ที่จะให้มีการชุมนุมนะ
อืม
งั้นผมก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนำไปสู่การกระตุ้นให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น
อือหือ
ค่ะ
ที่ผมพูดอย่างนี้เนื่องจากว่าถ้าเราเปรียบเทียบ
ครับ
เรามองแค่เลเซอร์อย่างเดียวไม่พอฮะ
ฮะ
ค่ะ
เราดูที่คุณปิยบุตรมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ครับ
ย้อนอดีตในเรื่องต่างๆแล้วนำไปสู่ พูดถึงการชุมนุมประเทศนู้นประเทศนี้
ครับ ครับ
แล้วเห็นเหตุการณ์เลเซอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประกอบร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
งั้นผมก็เชื่อว่าเกมนี้ก็คือบทสรุปที่ การชุมนุม
ครับสรุปก็คือเป็นการสร้างเงื่อนไขเป็นการกระตุ้นให้กลับมารวมตัวให้กลับมาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ให้เกิดการชุมนุม
ถูกต้องครับ
แต่คณะก้าวหน้าเขาก็น่าจะฉลาดพอนะคุณหมอน่าจะเข้าใจว่าในสถานการณ์โควิดในขณะนี้อารมณ์ของสังคมถ้าให้มาชุมนุมกันโดยเปิดเผยไม่มีใครเขาเอาด้วยหรอก ดังนั้นมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่า
คือก็เพราะอย่างนี้เองฮะ ก็เพราะอย่างนี้ฮะมันที่ต้องพยายามสร้างเงื่อนไขสะสมมาเรื่อยๆเราต้องยอมรับว่าในช่วงที่โควิดอยู่ในช่วงพีค
สร้างเงื่อนไขสะสม ฮะ
ในช่วงใหม่ๆนะเขาก็พยายามที่สร้างกระแสผ่านแมส
ฮะ
3 อัน 3 ชิ้นฮะแล้วก็ถูกกระแสต่อต้านมากแล้วก็
ฮะ
ค่ะ
ต้องหยุดไป
อืม
แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าความกังวลของประชาชนต่อโควิดยังมีอยู่
ครับ ครับ
แต่ เราก็ต้องยอมรับคณะก้าวหน้าทำกิจกรรมในช่วงหลังถือว่าผิดพลาดนะฮะ
ครับ
ที่พลาดอย่างแรงก็คือเรื่องการแจก 3,000 บาททั่วหน้า มันทำให้เป็นกระแสติดลบ แล้วแม้แต่คู่ต่อสู้คู่ต่อกรกลับกลายเป็นเซโป้อะไรเนี่ย ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าล้มเหลวแต่เขาก็ต้องพยายามในการทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อนำไปสู่การชุมนุมให้ได้
ครับ
เพราะว่าวันนี้ การต่อสู้ทางเวทีสภาเนี่ยเขาเป็นรอง แล้วก็กระแสประชาชนโดยพื้นฐานเขาก็เป็นรองอยู่นะ
ครับ ครับ
มันมีสิ่งเดียวเท่านั้นเองที่ต้องไปสร้างเรื่องเก่าๆในอดีตซึ่งบางครั้งเขายังไม่เกิดกันเลยนะประชาชนหลาย
ฮะ ครับ
หลายส่วน
ครับ
เอาความขัดแย้งสิ่งนี้สร้างความสะสมขึ้นมา
ครับ
เพื่อนำไปสู่การชุมนุมอย่างเดียวไม่มีเรื่องอื่น
เพื่อนำไปสู่การชุมนุม
อืม
ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับยังคาดหวังว่าจะทำให้เกิดการชุมนุมได้นะฮะ
ผมคิดว่าถ้าโดยส่วนตัวผมว่าไม่ง่ายนะแต่ผมอ่านเกมเขาอ่านเป้าหมายเขาต้องไปสู่จุดนั้น
อืม อืม ครับ
ซึ่งเป็นเกมที่เขาจะใช้เป็นเกมถนัดที่เขาต้องใช้ในการต่อสู้
โอเค
แต่ถ้าให้ผมมองในมุมผม
ค่ะ
ผมว่าไม่ง่าย
อืม
ครับ
มุมผมกลับมองว่าไม่ง่าย
ไม่ง่ายที่จะทำให้คนมาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง
เหตุผลคือนอกจากเรื่องโควิดอันหนึ่งแล้วนะผมมีความรู้สึกในช่วง2 เดือนมาเนี่ยสังคมไทยเปลี่ยนเยอะมากนะ สังคมไทยเคยถูกฝรั่งเขียนในเชิงวิชาการว่าเป็นสังคมที่ไม่มีวินัยนะ
อืม ฮะ
ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยสนุกสนาน
อืม
ใส่หน้ากากเข้าหากัน social cosmetic
อืม ครับ ครับ
loose structure สังคมหลวมแต่2
ครับ
เดือนเนี่ยมันเป็นการหักปากกาเซียนเลยฮะที่ทำให้สังคมไทยมีความตื่นตัวมีระเบียบวินัยมากขึ้นให้ความร่วมมือกับรัฐบาลมากขึ้นแล้วก็เขาอุตส่าห์
ครับ ครับ อืม
มีการจัดระเบียบเข้าแถวต่างจังหวัดไม่เคยเจอเหตุการณ์ในรูปแบบนี้นะ
ครับ
จัดระเบียบมีการเข้าแถวรับของบริจาค
ครับ
ยิ่งต่างจังหวัดจะไปตัดผมเดี๋ยวนี้มีการโทรศัพท์จองคิวมาเป็นคิวมานั่ง
ครับ
อืม
รอกัน ซึ่งผมมีความรู้สึกสังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับ ครับ อืม
งั้นการที่จะปลุกระดมนำไปสู่การชุมนุมในอารมณ์นี้ผมว่ายาก
ยากนะ
ในความเห็นส่วนตัวผมครับ
อืม
อืมทีนี้อาจารย์ฮะโทษโทษโทษ <laughs> คุณหมอครับคุณหมอ
คุณหมอ
ถ้ามองให้เป็นธรรมชาติ ทุกเดือนสัญลักษณ์เวียนมาถึงอย่างเช่นเดือนพฤษภา ในเดือนอย่างนี้ก็จะมีเหตุการณ์ในอดีตอยู่2เหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกัน และจะสังเกตว่าทุกเดือนพฤษภาของแต่ละปีนั้นก็จะมีการตั้งวงเสวนาจะต้องมีการไปวางหลีดจะต้องมีการไปจุดธูปปักเทียนเพื่อรำลึกอะไรต่อมีอะไรถ้ามองให้เป็นธรรมชาติมองให้เป็นธรรมดาครั้งนี้ยิงเลเซอร์มันก็เหมือนกันเพียงแต่แค่เปลี่ยนรูปแบบ เฉยๆซะผู้ใหญ่เฉยๆซะเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรมองอย่างนั้นได้ไหมครับทำไมไม่มองอย่างนั้นครับ
คือถ้าเป็นกลุ่มคนแกนนำเดิมเนี่ยผมยังโอเคนะ
ฮะ
ถ้าเป็นกลุ่มแกนนำที่เคยมีการจัดประจำ
ฮะ
แต่วันนี้มันกลายเป็นช่วงชิงการนำจากเป็นอีกกลุ่มนึงไปละ
ฮะ
ในเมื่อและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคณะก้าวหน้าเขาออกมารับนะฮะ
ฮะ
ว่าเขาเป็นคนจัดแล้วก็เขาก็มีกิจกรรมอย่างอื่นเสริมของเขาอยู่ความเคลื่อนไหวของแกนนำคนโน้นคนนี้ซึ่งมาเสริมกันมา
ฮะ ครับ ครับ
มันจึงเปรียบเทียบกับกลุ่มแกนนำเก่าที่เคยจัดไม่ได้ มันคนละอย่างกัน
ครับ ครับ
ผมถึงมองว่า เป็นการตั้งใจกระตุ้นเพื่อให้มีอารมณ์ร่วมและนำไปสู่การชุมนุม
ไม่ใช่แค่
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเก่าที่เขาจัดถ้าเป็นกลุ่มเก่าที่เขาจัดอย่างที่คุณดนัยพูดอธิบายได้
อธิบายได้
อืม
ครับ
ทำไมถ้าเป็นธนาธรปิยบุตรแล้วก็พรรณิกาออกมาจัดแล้วมาอธิบายไม่ได้อย่างไรครับก็แค่พฤษภาเวียนมาถึงไม่อยากให้คนรุ่นหลังๆเขาลืมเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญสองครั้งใหญ่ๆควรถอดบทเรียนควรหาบทสรุปควรตามหาความจริงมองให้เป็นธรรมชาติมันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอครับคุณหมอกลับ
มันไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ไม่เหมือนกันนะ
ผมยกตัวอย่างถ้าเป็นคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิคุณหมอเหวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ฮะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่เขาเคยจัดมาประจำอันนั้นเราถือว่าเป็นเรื่องปกติของเขา
ฮะฮะ
แต่เราต้องยอมรับว่าแกนนำของคณะก้าวหน้าเนี่ย
ฮะ
มีพฤติกรรมการปลุกระดมที่จะให้มีการชุมนุมมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
มันมีพฤติกรรมแฟลชม็อบเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด
ครับ
แล้วก็มีการเดินสายในการใช้พลังของน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ครับ
ออกมาแต่บังเอิญมันสะดุดตอนช่วงโควิด
ครับ
ค่ะ
อืม
งั้นจังหวะอย่างนี้เข้ามาเนี่ย การเคลื่อนไหวของเขาแต่ละคนแต่ละคน มันต้องดูบริบทที่ถูกเชื่อมโยงกันนะ
ครับ
อืม
ผมว่าคนที่ติดตามการเมืองไม่มีใครเชื่อนะว่าเคจัดเพื่อ รำลึกอดีตเฉยๆไม่มี
ไม่เชื่อว่ารำลึกอดีตเฉยๆไม่
แต่เป็นการตั้งกันใจ
อืม
เชื่อ
ถูกต้อง
ตามหาความจริงเฉยๆก็ไม่เชื่ออืม
เราดูบทความ
อืม
เราดูข้อความที่เขาพยายามโยงอย่างคุณธนาธรก็จะโยงไป2475ตอนนั้นที่ไอ้ 3,000 บาทถ้วนหน้าก็แป๊กไปไอ้24กับ75แล้วก็มาเจอข้อความ16ตุลา4ตุลาอะไรถังแดง คือมันเป็นข้อความที่ออกมาเพื่อสร้างความขัดแย้ง
ครับ
เพื่อสร้างความเกลียดชัง
อืม
งั้นแล้วดูอดีตของเขาก็คือต้องการให้มีการชุมนุมก็เป็นเรื่องปกติฮะที่เขาเคลื่อนไหวตรงนี้
ครับ ครับ ครับอ้าวแต่คุณหมอไม่เชื่อว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ของคณะก้าวหน้าจะ
อ่ะ
สามารถสร้างปรากฏการณ์สามารถสร้างกระแสสามารถสร้างจุดเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรของสังคมไทยได้ ไม่เชื่อ
ผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะมากนะ
อืม
อืม
ยิ่งผมเห็นสังคมต่างจังหวัดเราคิดมาถึงว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อวันนี้คนแถวบ้านเราจะไปตัดผมต้องโทรศัพท์จองคิวผมคิด
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่ถึงนะ
ครับ
อืม
คนต่างจังหวัดคือสมัยก่อนก็ไปถึงไปนั่งรอกันออกันไปนั่งคุยกันไปเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะท
ค่ะ
โอเค
ี่คนมีความตื่นตัวมีความคิดอะไรมากขึ้นคิดไปข้างหน้ามากขึ้น
ครับ
อืม
ครับ
รู้จักคำว่า new normal มากขึ้น
ครับ
แต่หากที่กลุ่มคณะก้าวหน้าพยายามโยงสังคมไปสู่อดีตสู่อดีตสู่อดีต
ครับครับ
มันขัดแย้งกันนะ
ครับ
ประชาชนกำลังจะเดินไปข้างหน้าไปสู่มาตรฐานใหม่ของประเทศของสังคม
ครับ
แล้วก็ผมว่าวันนี้สังคมตื่นตัวตรงที่ว่าเราได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติ
ครับ ครับ
ถึงเรื่องโควิดว่าเราสามารถจัดการได้ดีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกวันนี้คนไทยก็มีความภูมิใจตรงนี้แล้วพร้อมที่ให้ความร่วมมือกับการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตของตัวเอง
ครับ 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 ครับ
แต่กับการที่คณะก้าวหน้าพยายามย้อนเอาอดีตเข้ามาสร้างความขัดแย้งผมว่ามันขัดแย้งกับอารมณ์ของคนไทย
ครับครับแต่ด้วยความเคารพครับคุณหมอครับมีคนเขาบอกว่า ในการที่จะก้าวไปข้างหน้านั้นไม่ว่าสังคมไหนก็ตามรวมถึงสังคมไทย ต้องเรียนรู้อดีต จึงจะเข้าใจปัจจุบัน
ถูกต้อง
อืม
เมื่อเรียนรู้อดีตเมื่อเข้าใจปัจจุบันจึงจะสามารถวางทิศทางในการที่จะก้าวไปข้างหน้า
ถูกต้อง
ได้อย่างถูกต้อง เห็นด้วยไหมครับ
ผมเห็นด้วย 100% นะ
ฮะ
การเรียนรู้กับอดีตกับจมปลักกับอดีตมันต่างกันนะ
อ่า
เรียนรู้กับ
คือการเรียน
กับ
จมปลัก
อดีต
จมปลักอ๋ออาจารย์มาใช้
อืม
กับจมปลักนี่มัน
คำนี้อืม
อืมอืมอืม
ต่างกัน คือเรียนรู้อดีตแล้วก็อดีตที่มาเป็นบทเรียนนะ
ครับ
อะไรสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่น
ครับ
เหตุการณ์พฤษภาคมปี 5253 เราเอามาเรียนรู้แล้วรู้ว่าต่อไปนี้ประเทศจะต้องแก้ไขยังไงต้องไปยังไง
อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าจมปลักอดีตก็คือวันๆก็เอาขุดอดีตมาพูดวันๆขุดอดีตอันนี้มันจมปลัก
ครับ
ซึ่งเหตุผล
อืม
ครับ
วัตถุประสงค์มันจะต่างกันทันที
โอเค
อ่ะ
เรียนรู้เนี่ยเพื่อไปข้างหน้าถ้าจมปลักเพื่อไปสร้างความขัดแย้ง
ถ้าเราจะเข้าใจคนรุ่นใหม่สักนิดหนึ่งได้ไหมครับคนรุ่นใหม่เขามองว่าปัญหาในอดีตวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่และพรุ่งนี้ก็ยังไม่เห็นอนาคตเลยว่าไอ้ปัญหาที่มันดำรงตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันจะได้รับการแก้ไขเข้าใจเด็กอย่างนี้จะได้ไหมครับคุณหมอครับ
อืม ก็ยังเป็นปัญหา เออมันยังไม่เคลียร์ก็มาช่วยเคลียร์ช่วยหาคำตอบอะค่ะ
ผมคิดว่า ผมเชื่อว่าสังคมไทยเปิดมากนะ
ฮ่าฮ่า
เปิดมากถึงขนาดที่ว่า ถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ประเทศเนี่ยมันมีเวทีสภาในการที่ใช้แก้ไขแล้วอะ
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนเรียกร้องให้มีสภาแล้วก็คุณก็ไปใช้เวทีที่สภาในการแก้ไข
ครับ
และสำคัญคือว่าต้องเคารพกฎหมายเคารพกฎเกณฑ์
อืมอืมอืม
คือถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎเกณฑ์และอ้างปัญหาอย่างมันไม่ได้
โอเค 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 ครับคำถามสุดท้ายคุณหมอควรดำเนินคดีกับคณะก้าวหน้าหรือปล่อยไปตามสภาพ
ผมว่าถ้าเรื่องแค่นี้อย่าไปทำอะไรเขาเลย
ปล่อยเลยดีกว่า
อ๋อปล่อยไปเลยอย่าไปเอาเรื่องเอาราวใช่ไหมคะ
เพราะว่า ถ้าเรื่องแค่นี้นะไอ้เรื่องที่ไปฉายอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสังคมไทยเขารู้เองว่าเขาจะใครถูกใครผิด
โอเค
เพราะว่ามันไม่ถึงขนาดสร้างความ
อืม
โอเค
เสียหายต่อประเทศชาติบ้าง
อ่ะ
โอเค
อย่าไปทำอะไรเขา
โอเคค่ะ
อย่าไปทำอะไรครับขอบพระคุณครับคุณหมอขอบพระคุณ
ไม่ต้องทำอะไรเลยขอบคุณนะคะคุณ
ไม่ต้อง
ฮะ
หมอวรงค์ค่ะ
ยุ่งครับปล่อยเขาไปเถอะฮะ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณหมอ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารพรรครปช
เวลาสนทนากับอาจารย์สุขุมกลุ่มความคิดหนึ่ง เวลาที่สนทนากับคุณหมอวรงค์อีกกลุ่มความคิดหนึ่งเราก็ทำหน้าที่อย่างถึงที่สุด
ค่ะ
นะโอเค
ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ